เอาละครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับเคมปีอีกแล้วนะครับ สำหรับท่านใดที่เป็นเจ้าของ Alpha เซเว่น Mark โฟร์ และยังต้องใช้เวลาในการปรับตัวในการใช้งานกล้อง ซึ่งมันมีเมนูค่อนข้างใหม่นะครับ แล้วก็มีหลายอย่างที่เราอาจจะไม่ทราบ วันนี้ผมมีวิธีการเซตตั้งค่าเมนูพื้นฐานที่เราควรทราบในรูปแบบต่างๆ เพื่อที่จะช่วยให้คุณใช้งานกล้องได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น มีอะไรกันบ้าง ไปชมกันครับ เอาละครับ มาดูเรื่องแรกกันก่อนนะครับ ท่านทราบหรือเปล่าครับว่ากล้อง Alpha เซเว่น Mark โฟร์ ของเราในตอนนี้สามารถตั้งชื่อกล้องได้แล้วนะครับ โดยวิธีการตั้งค่าชื่อกล้องเนี่ยเพื่อจะมีประโยชน์ในเรื่องของการสามารถเนี่ยเวลาท่านเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่นต่างๆเนี่ยท่านก็จะทราบได้ทันทีว่าตัวนี้เป็นกล้องของท่านอยู่ ซึ่งหลังจากเปิดกล้องแล้วถ้าใครยังไม่ได้ตั้งเนี่ยเรามีวิธีการตั้งค่าดังนี้นะครับ กดที่เมนูครับ เมื่อกดเมนูมาแล้วนะครับ ท่านจะเจอ ยู ไอ มากมายเลยครับ ที่หลายๆคนอาจจะไม่คุ้นหน้าคุ้นตานะครับ เราเลื่อนมาที่แถบนี้ครับ Network ครับ แล้วก็เลื่อนมาที่ Network Option ครับ แล้วก็เลื่อนมาที่ Edit Device Name ครับ ตรงนี้แหละครับจะสามารถทำให้คุณตั้งค่าชื่อกล้องของท่านในแบบที่คุณต้องการนะครับ เมื่อกดเข้าไปครับ Default ของเดิมจะเขียนว่า ไอ แอล ซี อี ขีด เจ็ด เอ็ม สี่ นะครับ ซึ่งคุณสามารถตั้งค่าตรงนี้ได้ด้วยตัวเองนะครับ เมื่อกดเข้าไปครับ เราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ว่าเราอยากจะให้ชื่ออะไรนะครับ ลบของเดิมดูนะครับ แล้วก็ลองเปลี่ยนตั้งค่าใหม่นะครับ เอาละครับ เมื่อเราตั้งเสร็จแล้วนะครับ ตั้งชื่อว่าเคมปีนะครับ แล้วกดมาตั้งที่โอเคกัน ก็จะเป็นชื่อนี้ครับ กดเลื่อนลงมาที่โอเคครับ เท่านี้แหละครับ คุณก็จะได้ชื่อกล้องของคุณนะครับ ที่ชื่อว่าเคมปีเรียบร้อยแล้วครับ มาดูเมนูถัดมานะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ใช้งานแล้วแล้วมีความกังวลเรื่องความร้อนในขณะใช้งาน ก็สามารถเข้ามาตั้งค่านะครับ เพื่อช่วยให้ท่านสามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งการตั้งค่าอุณหภูมิของกล้องที่จะสั่งงานเนี่ยนะครับ โดยปกติแล้วเมื่อกล้องมีความร้อนกล้องจะทำการปิดตัวอัตโนมัติในการถ่ายภาพนะครับ แต่เราก็สามารถไปตั้งค่านะครับ เพื่อให้กล้องสามารถทำงานต่อเนื่องได้มากกว่าเดิม ถึงแม้จะมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นมากกว่าปกติก็ตาม โดยมีวิธีการตั้งค่าดังนี้ครับ โดยเมนูตัวนี้จะชื่อว่า Auto Power Off Temp นะครับ วิธีการนะครับ เราเลื่อนมาที่ครับ Setup ครับ แล้วก็ขยับมาที่ Power Setting Option ครับ เลื่อนไปทางขวาครับ คุณจะเจอเมนูคำว่า Auto Power Off Temp ครับ โดยวิธีการนี้ครับ เมื่อกดเข้าไปครับ คุณสามารถนะครับเลือกการทำงานนะครับ ให้กล้องเนี่ยสามารถทำงานนะครับได้ยาวนานขึ้นถึงแม้จะมีอุณหภูมิเกี่ยวกับกล้องเพิ่มสูงขึ้นนะครับ ไปที่ High ครับ เลือกโอเคครับ แต่สิ่งที่อยากจะบอกท่านเจ้าของกล้องทุกคนก่อนนะครับสำหรับการตั้งค่านี้นะครับไม่ได้หมายความว่ากล้องจะไม่มีอาการฮีทหรือมีความร้อนนะครับ ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละท่านด้วยนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ในการใช้งานนะครับสำหรับบางท่านในกรณีจำเป็นจริงๆ ที่อาจจะต้องอยู่ในอุณหภูมิหรืออากาศไม่ค่อยถ่ายเทนะครับ เมนูต่อมานะครับก็ถือว่าเป็นเมนูนะครับที่โดยปกติแล้วก็จะมีเฉพาะในกล้องเรือธงของทาง Sony นะครับแต่ปัจจุบันก็สามารถใช้งานได้ในกล้องตัว Alpha เซเว่น Mark โฟร์ นะครับนั่นก็คือฟังก์ชัน Anti-Dust Function ก็คือฟังก์ชันที่เมื่อเวลาเราปิดกล้องครับเพื่อทำการเปลี่ยนเลนส์นะครับกล้องจะทำการปิดม่านชัตเตอร์เพื่อป้องกันฝุ่นเข้าไปเกาะที่เซ็นเซอร์ วิธีการตั้งค่าดังนี้ครับเรายังอยู่ที่เมนู Setup นะครับ โดยหัวข้อจะอยู่ที่ Setup Option ครับ เลื่อนมาทางขวาครับ คุณจะพบ Anti-Dust Function ครับ เมื่อกดเข้ามาครับ ก็จะพบ สอง เมนูนะครับ โดยฟังก์ชันที่เราจะเลือกปรับตั้งก็คือตัว Shutter When Power Off นะครับ โดยตอนนี้นะครับ Default ของกล้องจะตั้งอยู่เป็น Off ครับ เราก็กดเข้าไปครับ แล้วก็ตั้งเป็น On ครับ กดโอเคครับ เท่านี้เองครับเมื่อเราทำการนะครับปิดกล้องนะครับสักครู่หนึ่งประมาณ หนึ่งถึงสอง วินะครับกล้องจะทำการปิดม่านชัตเตอร์เพื่อที่จะให้คุณสามารถเปลี่ยนเลนส์ได้อย่างสบายใจโดยหายกังวลเรื่องฝุ่นเข้านะครับ เมนูถัดมาครับเพื่อให้สมกับคอนเซปต์บิดสวิตช์เพื่อชีวิตอีกด้านนะครับสำหรับคนที่ทำงานไฮบริดไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งหรือวิดีโอ ปัญหาของช่างภาพนะครับสังเกตดูตามภาพเราจะเห็นค่า setting ด้านล่างนะครับที่เป็นตัว Speed Shutter นะครับรูรับแสงแล้วก็ ไอ เอส โอ ครับโดยปกติในการทำงานนะครับเพื่อให้การทำงานเนี่ยสามารถสลับโหมดการใช้งานแล้วสามารถเริ่มต้นถ่ายในแต่ละรูปแบบได้อย่างรวดเร็วครับตอนนี้ถ้าสังเกตเราอยู่ที่โหมดภาพนิ่งนะครับ เมื่อเราเปลี่ยนเป็นโหมดวิดีโอครับ สังเกตสัญลักษณ์ด้านซ้ายบนนะครับตอนนี้เราอยู่เป็นโหมดวิดีโอแล้วครับคุณจะเห็นว่าค่าตั้งกล้องต่างๆเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนตามไปเลยนะครับทั้งตัว Speed Shutter แล้วก็ตัวรูรับแสงนะครับผมจะลองเปลี่ยนกลับไปอีกครั้งนะครับ ค่าตั้งกล้องยังเหมือนเดิมนะครับนั่นหมายความว่าในการเปลี่ยนโหมดแต่ละครั้งคุณจะต้องกลับมาเปลี่ยนการตั้งค่าและมันทำให้คุณอาจจะพลาดช็อตสำคัญหรือว่าโอกาสที่สำคัญที่คุณจะเก็บภาพสำคัญนั้นไว้ได้ครับโดยเมนูนี้นะครับชื่อว่าเมนู Different Set นะครับ for Still slash Movie นะครับโดยการทำงานของเมนูนี้ครับเราจะสามารถตั้งค่าที่จำเป็นนะครับได้ถึง แปด ค่านะครับเมื่อเราสลับโหมดการใช้งานไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งหรือวิดีโอกล้องจะกลับไปค่าเดิมที่เราเคยตั้งไว้นะครับเพื่อให้สามารถสะดวกต่อการใช้งานมากยิ่งขึ้นนะครับกดเมนูครับ เรายังอยู่ที่ Setup นะครับโดยเราเลื่อนไปที่หัวข้อ หมายเลขสามครับ Operation Customize ครับ เลื่อนมาด้านขวาครับ คุณจะเจอ Different Set for Still slash Movie ครับ เมื่อกดเข้าไปครับ กล้องจะทำการให้เราเลือกนะครับว่าเราอยากให้มีการเปลี่ยนโหมด และก็มีการตั้งค่ากล้องเปลี่ยนไปตามที่หัวข้อไหนบ้างนะครับ โดยสามารถเลือกได้ถึง แปด หัวข้อนะครับ ก็จะมีในเรื่องของค่ารูรับแสงนะครับ ความเร็วชัตเตอร์นะครับ ไอ เอส โอ การชดเชยแสง โหมดวัดแสง White Balance Picture Profile แล้วก็ในเรื่องของโหมดโฟกัส หากคุณอยากจะเปลี่ยนทั้งหมดให้คุณกดตกลงทำเครื่องหมายถูกไว้ครับ ผมยกตัวอย่าง ผมจะติ๊กไว้ทั้งหมดเลย เมื่อเลือกเรียบร้อยแล้วครับ ให้กดโอเคครับ กลับมาที่หน้านี้ครับ จะสังเกตว่าตอนนี้ครับ โหมดภาพนิ่งเนี่ย เรายังเป็นที่ Speed Shutter หนึ่งส่วนร้อยวินาที เอฟ หนึ่งจุดสี่ ผมจะลองเปลี่ยนค่าเป็นโหมดวิดีโอ แล้วก็ตั้งค่าอีกรูปแบบหนึ่งแล้วสังเกตการเปลี่ยนโหมดนะครับ ตอนนี้เรามาที่โหมดวิดีโอแล้วครับ ผมจะลองเปลี่ยน Speed Shutter ให้เป็นที่ หนึ่งส่วนห้าสิบ ส่วนค่ารูรับแสง ผมจะตั้งไปที่ เอฟ ห้าจุดหก รวมไปถึง ไอ เอส โอ ผมจะลองบังคับ ให้เป็นที่ แปดร้อย ตั้งค่าดังนี้นะครับ อันนี้เป็นการตั้งค่ากล้องในโหมดวิดีโอ แล้วสังเกตเมื่อผมกดสวิตช์เปลี่ยนไปเป็นโหมดภาพนิ่งครับ สังเกตว่าค่าตั้งกล้องด้านล่างพื้นฐานเปลี่ยนกลับมาเป็นที่การถ่ายภาพนิ่งที่ หนึ่งส่วนร้อย และ เอฟ หนึ่งจุดสี่ ครับ เมื่อผมเปลี่ยนกลับไปที่โหมดวิดีโอครับ ค่าตั้งกล้องที่เราตั้งไว้เมื่อสักครู่ในการถ่ายวิดีโอก็กลับมาเรียบร้อยแล้วครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าสามารถช่วยให้การทำงานในการเปลี่ยนโหมดสำหรับผู้ที่ใช้งานทั้งภาพนิ่งและวิดีโอไปพร้อมๆกัน เมนูนี้ใครไม่ตั้งถือว่าพลาดเลยครับ เมนูถัดมาสำหรับเพื่อการใช้งานกล้อง Alpha เซเว่น Mark โฟร์ ให้คุณสามารถควบคุมกล้องด้วยฟังก์ชันต่างๆที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายๆ โดยเราสามารถนะครับตั้งค่าปุ่มต่างๆของกล้องนะครับให้เป็นอย่างที่ต้องการหรือให้เหมาะสมกับความถนัดของแต่ละท่านนะครับ วิธีการดังนี้ครับ กดที่เมนูครับ เรายังอยู่ที่หน้า Setup ครับ และเราจะเห็นเมนูข้างบนครับ Custom Key Dial Setup ครับ แล้วก็จะมี Custom Key Dial Setup ในโหมดของวิดีโอ และ Custom Key Setting นะครับ ในโหมดของ Playback โดยแต่ละหมวดใช้งานดังนี้ครับ ผมยกตัวอย่างสำหรับการถ่ายภาพนิ่งก่อน เมื่อกดเข้าไปครับ เราจะเห็นหน้า Interface นะครับ แล้วก็จำนวนเลขที่บอกการทำงานของแต่ละปุ่มในปัจจุบันครับ โดยสามารถเลือกได้ตามปุ่มต่างๆ ดังนี้ครับ ซึ่งการทำงานทั้งหมดดังนี้ครับ เราสามารถนะครับ assign ปุ่มต่างๆนะครับ ให้เป็นฟังก์ชันที่เราต้องการเพื่อการใช้งานที่เหมาะสมมากยิ่งขึ้นครับ โดยเราทดลองเปลี่ยนดังนี้นะครับ ยกตัวอย่างครับ ผมเลื่อนไปที่ปุ่มหมายเลขสามนะครับ ซึ่งเป็นปุ่ม ซี หนึ่ง ของกล้องนั่นเองนะครับ ซึ่งปัจจุบันเดิมเป็น White Balance นะครับ แต่ถ้าเกิดฟังก์ชันนี้คุณอยากจะเปลี่ยนเป็นเมนูอื่นๆ ก็สามารถทำได้โดยกดเข้าไปครับ มันจะกลับเข้ามาที่หน้าเมนูที่สามารถตั้งค่าได้ครับ ซึ่งคุณสามารถเลือกตั้งค่าได้ทั้งหมดตามที่เห็นอยู่นี้ครับ ผมแนะนำว่าสำหรับท่านใดที่รู้สึกว่าฟังก์ชันใดหรือค่าใดที่คุณต้องเปลี่ยนอยู่บ่อยๆอย่างสม่ำเสมอ ก็ให้สามารถเข้ามาตั้งค่าในปุ่มต่างๆที่อยู่บนตัวกล้องได้เพื่อให้คุณสามารถใช้งานอย่างสะดวกและรวดเร็วครับ เมนูถัดมาครับสำหรับท่านใดที่ตั้งค่ากล้องในปุ่มต่างๆ แล้วรู้สึกว่ายังไม่เพียงพอยังไม่หนำใจ เพราะว่ามีการใช้งานอีกเยอะแยะมากมายที่จำเป็นจะต้องใช้งานอย่างรวดเร็ว เรายังมีเมนูที่จะช่วยให้คุณสามารถ assign การทำงานฟังก์ชันต่างๆ ให้ใช้งานได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น นั่นก็คือการตั้งค่าที่ปุ่ม Fn ของกล้องนั่นเอง โดยวิธีการตั้งค่านะครับ เรายังอยู่ที่หน้าเดิมครับ โดยเราเลื่อนลงมาที่ Fn Menu Setting เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ โดยวิธีการเราก็เลือกเอาครับในโหมดของภาพนิ่ง ยกตัวอย่างเช่น ไอ เอส โอ ครับ โดยปกติแล้วชาว Sony ส่วนใหญ่ก็จะเลือกใช้ปุ่ม ไอ เอส โอ ที่อยู่ด้านนอก เราก็สามารถเลือกฟังก์ชันตัวนี้ครับ ให้เป็นเมนูอื่นๆ เพื่อให้สามารถเข้าถึงได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ โดยกดเลือกเข้าไปครับ ก็จะสามารถนะครับตั้งค่าต่างๆ เพิ่มเติมได้จากในนี้ครับ เมนูต่อไปครับเมื่อเราตั้งค่าในเรื่องของปุ่มต่างๆ แล้วก็ปุ่มฟังก์ชันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มันอาจจะมีบางเมนูที่ผมเชื่อว่าคุณรู้ว่ามีแต่หาไม่เคยเจอครับ ซึ่งอาจเป็นเมนูที่จำเป็นแต่เราอาจจะใช้ไม่บ่อย เมื่อจะเข้ามาใช้แต่ละครั้งก็ใช้เวลาในการหาค่อนข้างนานนะครับ วิธีการเรามีเทคนิคง่ายๆดังนี้ครับ เราจะมีการตั้งค่า My Menu ของกล้องของเราเองครับ โดยเรากดที่เมนูครับ แล้วก็เลื่อนมาที่รูปดาวตรงนี้ครับ ด้านบนสุดเลย เราจะเห็นว่ามี My Menu Setting ครับ ซึ่งเราสามารถนะครับตั้งค่า My Menu ของตัวเองได้จากฟังก์ชันนี้ครับ โดยวิธีการก็เลือกไปที่ Add Item ครับ เมนูไหนที่เราหาไม่ค่อยจะเจอ และเรารู้สึกว่าต้องเสียเวลาหามันบ่อยๆ เราสามารถมาเพิ่ม Add Function ตรงนี้ได้ครับ ผมยกตัวอย่างเช่น เมื่อกดเข้าไปครับ มันจะกลับมาที่หน้าเมนูและให้เราเลือกที่จะตั้งค่าว่าเราจะตั้งค่าฟังก์ชันตัวนี้ใน My Menu ที่ฟังก์ชันใดครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ ทุกครั้งที่ผมใช้งานกล้องและมีการเริ่มงานใหม่ๆ ผมจะทำการ format card ก่อนทุกครั้งนะครับ ผมก็จะ assign ให้ My Menu ตัวแรกของผมเป็นที่ Format ครับ เมื่อกดเข้าไปครับ โดยเราสามารถตั้งใน My Menu ของเราได้ถึง หก หน้านะครับ นั่นหมายความว่าคุณสามารถ assign ได้กว่า สามสิบ ฟังก์ชันเลยครับ ผมยกตัวอย่างที่ My Menu หนึ่ง ครับ เมื่อกดเข้าไปครับ กล้องจะทำการ confirm นะครับว่าเราจะให้ตั้งค่าอยู่ที่ My Menu หนึ่ง ใช่หรือไม่ครับ เมื่อกดเข้าไปก็จะทำการ Add ครับ เมื่อกดเข้าไปแล้วครับ เรากดกลับออกมาครับ เราจะเห็นว่า My Menu หนึ่ง ของเราที่ตั้งค่าสักครู่ได้มีเพิ่มขึ้นมาแล้ว แล้วก็มีฟังก์ชัน Format เพิ่มเข้ามานั่นเองครับ และที่สำคัญครับสำหรับท่านใดที่ตั้ง My Menu ของตัวเองจนเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วรู้สึกว่าการกดเมนูอยากให้ฟังก์ชันเข้ามาที่หน้า My Menu ของเราทันที เราสามารถมาเลือกตั้งค่าที่ My Menu Setting ครับ แล้วก็เลือกตั้งค่าที่ Display from My Menu ครับ ให้ตั้งค่าเป็น On ครับ เมื่อคุณตั้งค่าแบบนี้แล้วนะครับ ทุกครั้งที่กดปุ่มเมนูครับ กล้องจะกลับมาที่หน้า My Menu ของเราทันทีครับ เราก็สามารถเลือกเข้ามาใช้งานฟังก์ชันที่เราตั้งค่าไว้ได้รวดเร็วยิ่งขึ้นครับ เมนูถัดมาครับสำหรับท่านใดที่ใช้งานฟังก์ชันต่างๆ หรือรูปแบบการตั้งค่า และอยากเก็บการตั้งค่านี้ไว้ในกรณีที่กล้องมีปัญหาหรือมีการรีเซ็ตรวมไปถึงการ Copy Preset ต่างๆ ในเรื่องของการตั้งค่ากล้อง ในกล้อง เอ เจ็ด Mark โฟร์ ตัวอื่นๆ ให้เหมือนๆกัน คุณก็สามารถเซฟ Preset ตัวนี้ลง เอส ดี card แล้วก็นำไปใช้กับกล้องตัวอื่น หรือสำรองในการ backup ในอนาคตได้ครับ วิธีการตั้งค่าดังนี้ครับ เราไปที่ Setup ครับ แล้วเลื่อนมาที่ Reset Save Setting ครับ เลื่อนไปด้านขวาครับ คุณจะเจอ Save and Load Setting ครับ เมื่อกดเข้าไปครับ คุณจะ Save หรือคุณจะโหลดครับ โดยในตอนนี้ครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ตั้งค่าก็ให้เอา เอส ดี card ใส่ไปในที่สล็อตหนึ่ง และคุณก็สามารถเซฟเป็นค่าต่างๆ ลง เอ เอส ดี card ได้เลยครับ อย่างตัวอย่างนี้ครับ ผมมีตัวอย่างในเรื่องของการตั้งค่าเบื้องต้นของผมไว้แล้วนะครับ ผมจะเลือกที่โหลดครับ ซึ่งจะเห็นว่ามันจะมีไฟล์อยู่หนึ่งตัวครับ เขียนว่า camset ศูนย์หนึ่ง แต่จริงๆแล้วเราสามารถตั้งชื่อได้ในตอนที่คุณเซฟนะครับ และผมเลือกจะใช้ setting ตัวนี้ครับ เข้ามาอยู่ในกล้องครับ กดตกลงครับ กล้องจะทำการบอกว่าคุณมั่นใจใช่ไหมว่าคุณจะใช้ค่าตั้งค่ากล้องนี้ กดโอเคครับ แล้วรอสักครู่ครับ กล้องจะเริ่มการตั้งค่าใหม่ทั้งหมดนะครับ โดยคุณจะต้องเริ่มต้นตั้งแต่การตั้งภาษาใหม่นะครับ รวมไปถึงตั้งวันเวลาต่างๆ แต่ผมขออนุญาตข้ามครับ เมื่อเข้ามาในนี้แล้วครับ จะเห็นความเปลี่ยนแปลงบางอย่างนะครับ เพื่อให้สังเกตง่ายๆครับ ผมจะกดที่เมนูครับ จะเห็นว่าใน My Menu ของผมครับ My Menu หนึ่ง ก่อนหน้านี้เราตั้งไว้แค่ Format ครับ แต่จริงๆแล้วใน Preset ที่ผมตั้งค่าไว้เนี่ย ผมมีเซตตั้งค่าต่างๆไว้พอสมควรในเรื่องของรูปแบบการใช้งาน เราก็จะได้ค่าตั้งกล้องของเรากลับมาเหมือนเดิม โดยไม่ต้องเสียเวลาตั้งค่าใหม่ทุกครั้งที่มีการเปลี่ยน setup กล้องครับ และนั่นก็คือวิธีการตั้งค่ากล้องสำหรับ Alpha เซเว่น Mark โฟร์ อย่างง่ายเบื้องต้นนะครับ สำหรับเมนูใดที่หลายท่านยังสงสัยและก็ยังต้องการข้อมูลเพิ่มเติม เรายังมีวิธีการ search หาข้อมูลง่ายๆ โดยเฉพาะสำหรับใครที่ไม่ชอบเปิดอ่านคู่มือ เรามีวิธีการศึกษาข้อมูลฟังก์ชันต่างๆของ Sony ได้อย่างละเอียดทางออนไลน์ได้ดังนี้ครับ และสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมในการใช้งานกล้องตัว Alpha เซเว่น Mark โฟร์ แล้วก็รู้สึกว่ายังขี้เกียจเปิดอ่านคู่มือที่ซับซ้อนวุ่นวาย เรามีวิธีการใช้งานเลือก search หาข้อมูลตามเมนูต่างๆ แล้วก็มีข้อมูลรายละเอียดการใช้งานอย่างละเอียดทางออนไลน์ได้ดังนี้ครับ เบื้องต้นให้เข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ครับ sony dot co dot th ครับ ก็คือหน้าเพจของ Sony ของเรานั่นเองครับ แล้วก็ให้เลือกไปที่คำว่า Support นะครับ หรือหากของท่านใดเป็นภาษาไทยก็จะขึ้นเป็นคำว่าสนับสนุนครับ เมื่อกดเข้าไปแล้วครับ เราสามารถ search หานะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องการหาข้อมูลในการใช้งานต่างๆ ไม่เพียงแค่เจ้าตัวกล้อง Alpha เซเว่น Mark โฟร์ นะครับ รวมไปถึงกล้องรุ่นอื่นๆอีกด้วย วิธีการก็คือเลือกมาที่ Model Name or Keyword ครับ เราเลือกรุ่นกล้องของเราด้วยการ search นะครับ อย่าง เจ็ด Mark โฟร์ ใช้คำว่า เจ็ด เอ็ม สี่ ครับ เมื่อเจอแล้วครับ ให้เลือกกดครับ ก็จะขึ้นหน้านี้มานะครับสำหรับข้อมูลเจ้าตัว เจ็ด Mark สี่ ของเรานั่นเอง ให้เลือกมาที่ Manual ครับ โดยเราสามารถดู Manual ออนไลน์ได้ดังนี้นะครับ โดยวิธีการเราสามารถเลือกภาษาขึ้นอยู่กับกล้องที่คุณใช้ว่าใช้เป็นภาษาอะไรนะครับ โดยเราสามารถเลือกเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็ได้เลือก โดยสามารถเลือกได้ตรงนี้ครับ สมมติว่าผมเลือกเป็นภาษาไทยครับ ตัวนี้ครับคู่มือช่วยเหลือครับ เมื่อกดเข้าไปครับ ทีนี้ละครับ อยากรู้เรื่องอะไรนะครับ อยากรู้เรื่องฟังก์ชันอะไร สามารถมองหาได้จากตรงนี้ได้เลย หรือถ้าเกิดว่าไม่อยากมองหาทั้งหมดครับ สามารถ search ค้นหาชื่อเมนูที่คุณต้องการนะครับ โดยเลือกชื่อเมนูให้ตรงกับตัวกล้องนะครับ แล้วทำการพิมพ์ค้นหาครับ ระบบก็จะทำการนำข้อมูลที่คุณต้องการทราบนะครับ มาเป็นข้อมูลในการใช้งานของกล้องต่างๆ ให้คุณศึกษาเพิ่มเติมได้ด้วยตัวเองครับ และนี่ก็คือการตั้งค่าเบื้องต้นสำหรับผู้ที่เป็นเจ้าของเจ้าตัวกล้อง Alpha เซเว่น Mark โฟร์ รวมไปถึงวิธีการ search ค้นหาข้อมูลเมนูต่างๆ สำหรับท่านใดที่ต้องการข้อมูลอย่างละเอียดเพิ่มเติมเพื่อให้สามารถใช้งานกล้องได้ดียิ่งขึ้น สามารถไปทดลองใช้กันได้ แล้วก็ขอให้ถ่ายภาพอย่างมีความสุขนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ